อ
โอ้
โอ้โห
ขออนุญาตนะคลิป
ืม
อ่ะฮะ
recap นี้ขอ recap ในส่วน อี พี สาม ก่อน
อืม
แต่เดี๋ยวจะไปยกรวมใน อี พี สี่ ทีเดียวนั่นแหละแต่แบบว่าเราต้องพูดก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะลืม <laughs> เพราะว่า อี พี นี้คือหูแบบสนุกมากแล้วก็ข้อมูลก็คือค่อนข้างที่จะแบบเยอะอยู่
อืม
อืม
โดยพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของผีเสื้อทรงจำ
ครับ
เออ Moth of Memory นั่นแหละเนาะก็แบบเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่มันหายไป
อือหือ
ก็คือมันบินไปเองแหละ
มันบินไปเอง
ใช่มันมีชีวิตของ
<laughs> มันมี
มันมี
ตัวเอง
ชีวิต
ชีวิต
เออ
มีความคิดมันบินไปเองเออ
อ่าแล้วก็อย่างที่คุณกทาบอกว่ามันเอาตัวรอดเก่ง
อืม
มันก็เลยบินไปแล้วก็เลือกคนถูกถูกไปเลือกคนชื่อมอส
อืม
มอสเออ
ด้วย ที่แบบเป็นผีเสื้อเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วตัวละครที่ชื่อมอสที่รับบทโดยน้องไบร์ทเนี่ยก็แบบมี story ของตัวเอง
อ่า
แล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างท้าทายพอสมควรอืม
เหมือนกัน เนาะเพราะว่าบทมันค่อนข้างนี่น่าจะแสดงยากมาก
เออ
อืม
เป็นมันจะออกแนวแบบโรคจิตโรคจิต
อ่ะฮะเป็น
ใช่ใช่
หน่อยๆอะไรเงี้ย
เป็นแฟนเก่าเพราะว่าแบบเหมือนเขาเนี่ยพอเหมือนจากเลิกจากตัวของ
ลิน
ลินมาเหมือนเขาก็มีแบบว่าติดติดยาเอาง่ายๆเออติดยาเสพติดเนี่ยมันต้องก็คือแบบเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยบทมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าเออต้องถ่ายทอดออก
อ่า อ่าติดยา ใช่
อ่า
มาแล้วคือความที่อยู่บ้านหลังข้างกัน
เออ
เออก็เหมือนแบบยังเหมือนยังรักเขาอยู่
แล้วเขาอยู่
ใช่คอยสอดส่องคอยดูว่าเขาทำอะไรอืม
เออคอยสอดส่องคอยดูว่าเขาทำอะไรเออประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่เลิกกันไปก็อย่างที่ลินเขาบอกคือแบบเราเคยคิดนะว่าแบบว่าการมีแฟนที่แบบอยู่บ้านเฉยๆเลิกเจ้าชู้ไม่เที่ยวอ่ะก็เพียงพอแล้ว
อืม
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 แต่พอมาอยู่ไปเรื่อยๆปุ๊บมัน
เหงา
มันรู้สึกเหงาเออ
ไม่เพียงเออรู้สึกเหงารู้สึกว่าไม่มันไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนฝั่งของมอสก็คือปล่อยลินไป
อืม
แบบว่าเหมือนก็คือเลือกที่ตัดความสัมพันธ์ตรงนั้นแหละเหมือนให้เขาได้ไปเจอคนที่ดีกว่าวันนี้แต่พอพอได้ไปเจอคนปุ๊บก็ไปเจอคนที่ไม่ดี
ไม่ดี
เออ
เออเหมือนแบบว่าชอบบังคับชอบใช้กำลังเอออย่างตัวละครอ่าเซนน่ะประมาณนี้เออที่จะรับบทเนี่ยเนาะก็เลยแบบประมาณนั้นเป็นเรื่องเป็นราวแต่
เออ ของน้องอ่าที่น้องจอร์ดรับบทอืม กูแต่ก็เป็นปีเหมือนกันนะ
เออก็
ใช่
ครบว่าแบบเออครบรอบหนึ่งปี
ครบรอบหนึ่งปีพอดี แล้วก็แบบเป็นจังหวะที่เหมือนฝั่งของมอสเขาก็ไปเช่าบ้านอยู่ข้างๆเนาะ
อืม
แล้วคอยสอดส่องแต่เราก็เลยแบบนั่ง
แต่เขาเหมือนเช่ามาอยู่มานานนะเพราะว่าลินก็เคยมาหลังนี้
เออใช่ไหม
อืม
เพราะว่าตอนในความทรงจำอ่ะเขาก็เคยมาเออตอนที่ให้สร้อยอ่ะคือมาให้บ้านหลังนี้
ลินก็เคยมาใช่
แสดงว่าลินเนี่ยน่าจะรู้มาตลอดเลยว่ามอสเนี่ยอยู่ข้างๆตลอดเพราะว่าจังหวะที่เหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามอสเนี่ยแบบบุกมาที่บ้านเขาอย่างที่กิฟบอกว่าหรือว่าจริงๆลินอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ว่าเป็นมอสบุกมา
เออ เออ อืม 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 เพราะว่าพอเหมือนสีหน้าเขาเหมือนรู้แล้ว
แล้วก็เออ เนาะเออเหมือนรู้อะ
สีหน้าเขามีความแบบรู้แล้วว่าใครเข้าบ้านอะไรเงี้
ใช
ใช่เพราะ
ยเออ
่
ว่าบ้านมันไม่ได้โดนแงะแงะมันถูกไขเข้ามาแต่ว่าแค่ข้าวของมันกระจัดกระจาย
เออ ใช
เราเราแค่ม่องว่าเหมือนลินอ่ะก็ยังมีความห่วงตัวของ
เฉย อืม
เออตัวของมอส
มอสอยู่
มอส
อยู่
เหมือนแบบว่า
คือมันยังมีเยื่อใยต่อกันอ่ะ
ก็ไม่อยากทำมันแบบยังไม่ทำไม่อยากทำร้าย
อ่
ใช
จิตใจเขาด้ว
า
่
ยอะไรเงี้ยเห็นว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะตอนที่แบบว่าเขาก็คบ
ใช่
คบกัน
กันอะไรเงี้ย
แล้วอย่างที่เลิกไปมันไม่ได้มันไม่ใช่เป็นเหตุผลที่เขาเป็นคนเลวหรืออะไรไง
เออ ใช่แล้วก็แบบ
มันแค่รู้สึกว่าเขาดูแลเราได้ไม่ไม่มากพออะไรเงี้ย
อืม แต่แค่หลังจากนั้นน่ะตัวเขาก็อาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าเขาเหมือนเขาก็อยู่ในโซนของเขาแต่เขาก็แบบแอบสอดส่องอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ขนาดแบบพอตอนไปสถานีตำรวจใช่ไหมที่แบบว่าพาเหมือนจะไปแจ้งความว่าเหมือนมีคนเข้าบ้านเ
อือหือ
อืม
ขาก็ถามว่ารู้เนี่ยรู้จักหรือเปล่ากับคนที่เข้าบ้านอ่ะแบบคุณลินรู้จักไหมเขาก็ไม่
ใช่
อืม
พูด
อืม
เพราะเขามีความรู้สึกเหมือนว่าเขา เขาก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่แบบว่าก็
อืม
ไม่อยากให้มอสเดือดร้อนใช่
ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่เออรู้แหละว่าเป็นใครก็ไม่อยากให้มอสเดือดร้อนอะไรเงี้ยเออ
อืม อืมนะก็เป็นเรื่องราว
แต่กลับมาก็เหมือนพยายามจะมาขอคุยด้วย
ที่เกิดขึ้น
ใช่
ใช่
เออแต่เหมือนแบบว่าก็นั่นแหละมอสก็ลงมืออืม
โดนฆ่าก่อน
ก็คงอยากคุยว่าทำไมถึงแบบบุกมาที่บ้านละมั้งอารมณ์แบบประมาณนั้นอะไรเงี้ย
อืม หรือไม่ก็แบบอย่าทำอย่างนี้เลยอะไรประมาณนั้นแหละ
เออแต่มันก็เกิด
เออ
เออ
จากตัวผีเสื้อทรงจำด้วยที่แบบเหมือนมันเลือกจังหวะเนาะมันมาพอดีแล้ว
มันมาพอดีเนาะ
ใช่
ก็เหมือนแบบมันก็เหมือนสารเสพติดชนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นความเกี่ยวกับความทรงจำ
เออ ใช่
ที่ดีๆ
เก่าๆที่
ที่ด
อืม
ดีๆของ
ี
ใช่
เขาเหมือนพอเขายิ่งกินเข้าไปมันก็หรือฟื้นความทรงจำระหว่างเขากับลินมันมีความสุขอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เสพติดเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออ
อืมมันมีความสุขใช่
อืมนะก็เลยแบบว่าเป็นการฆาตกรรมลินเกิดขึ้น
อืม
อือฮึ
แล้วก็ผีเสื้อก็มา
เหมือนแบบก็เออ
มากินเลือดตรงนั้นตลอด
เออ
อีกทีเออ
ตลอด จนแบบว่าแพร่พันธุ์หลายตัว
เขาก็ได้เออแล้วเขาก็ได้เห็นความทรงจำของลินที่แบบว่าแบบตอนที่อยู่กับตัว
อ่า
เช่น
ของเซนด้วยว่าแบบโดนอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
เซน เออไม่มีความสุขประมาณนั้น
พอไอ้เจ้าเซนมาบ้านเท่านั้นแหละโอ้ย
แต่ว่าตายโหดมากเลยนะ
เออ
เออ
เนาะแบบประตูกระทุ้งกระทุ้งนั่นน่ะ
ก็ ก็ก็ตามคาดอะก็เหมือนแบบตัวของมอสเองเขาก็แบบเหมือนพอเห็นแล้วก็แบบว่าอ้าวมึงทำอย่างนี้กับลินเออ
อืม เอาคืนซะหน่อย
เออ
อืม
เออก็เลย
ก็เขารักก็แหละเออ
ใช่นะแล้วก็แต่ว่าตัวละครโดมนี่แหละที่สามารถเป็นสื่อเชื่อมถึงของอาถรรพ์
อืม
สิ่งของอาถรรพ์อืม
ได้
อืม
แล้วตอนแรกๆนี่มีเอฟเฟกต์ยังเยอะอยู่นะไอ้จะเห็นเนาะแบบว่าเชื่อมแบบอยากจะหาว่าผีเสื้อตัวนี้อยู่ไหนก็จะเอฟเฟกต์ก็แบบสลบไปเป็นวัน
ก็คือเป็นวันเลยเออ
ใช้พลังเยอะ
เออ
ใช้พลังเยอะประมาณ
เออ
ใช่แต่ช่วงหลังนี่เริ่มเหมือนปรับตัวได้
นั้นอืม เออเหมือนแบบฟึบ
อืมมันเหมือนแบบว่ามันพอมันใช้บ่อยๆมันชิน
เออ เอฟเฟกต์ก็จะน้อย
เออ
เออ
ลง
อ่าใช่
เออ
แล้วก็เลยสืบไปสืบมาก็เลยแบบได้รู้เรื่องราวว่าแบบอ๋ออยู่ที่ไหนอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ย
บ้านหลังนี้เออเพราะว่ามันมีจังหวะตรงที่แบบว่าคุณอ่าไตรภพแบบกับแบมก็แบบเหมือนไปเจอพอดีเอออะไรอย่างนี้
คุณไตรภพไปเจอ เออไปเจอลินที่โรงพักพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่
ก็เลยเหมือน
ตามไปได้
เออว่าแบบเออเขาดีเขามาแจ้งความก็เลยตามหาบ้านเจออะไรอย่างนี้
เออตามมาก็เลยแบบจนเจอหลังนี้แล้วก็เป็นตอนจบที่เราเห็นไป
อืม เออแล้วก็แบบแต่ว่าตอนจบอะคือมันเขาเรียกว่าไงนะมันมันแอบต้องคิดตามเยอะนิดนึง
อืม ใช่ใช่
ใช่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 มันถ้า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 เกิดดูจริงอาจจะงงนะแต่ก็ยอมรับจริงว่าบางมีบางอันก็ยังงงเหมือนกันแต่พอมานั่งดูจนจบแล้วก็โอเคเข้าใจแล้วว่าแบบประมาณไหน
เพราะแบบว่า เออ เออ เออก็เหมือนแบบ
อย่างมันจะมีพอยต์ลินก่อนที่อยู่ลินก็ฟื้นตอน
เออ
อืม
ใช่
แรกเราก็คิดว่าเป็นแบบพลังของโดมแบบปลุกให้
พลังของโดม
ใช่
ฟื้น
เพราะว่าตอนนั้นโดมอะเหมือนโดนยาไอเนี่ย
อ่ายาเข็มจะ
เออน่าจะเป็นยาเสพติดแหละ
ฉีดยา
เข็มฉีดยาใช่
เออ
เออที่ทำให้เหมือนแบบเขาขยับตัวไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเออก็
เออ แต่พอมานั่งคุยกันก็รู้นะว่าลินน่าจะแบบเหมือนถูกผีเสื้อกินเยอะ
เออ น่า น่า น่าจะถูกผีเสื้อเออเหมือนแบบสิอารมณ์สิงอะ
ใช่ใช่
ๆอ่าจนแบบกลายเป็นแบบตัวแม่อย่างนี้ป่ะ
เอออารมณ์ประมาณนั้น
เออใช่
เออ
เออประมาณนั้นก็เลยแบบฟื้นขึ้นมา
เออ
แล้วก็ไปหาทางด้านของอ่าอ่ามอส
เออแต่ตอนแรกอะบอสอะสลายไปแล้วตอนแรกเราคิดว่าไปแล้วนะ
แล้วก็นั่นแหละ อืม
อืม
ไปเลยอะไรอย่างนี้แต่เหมือนว่า
ก็อาจจะไปเลยก็ได้แต่ว่า
เออแต่ว่าตอนนั้นเหมือนตายไปแล้วแต่แบบเหมือนตอนที่มาอีกเหมือนวิญญาณอารมณ์ว่าเหมือนมารับ
มันตายไปแล้ว เออ เพราะว่าเพราะว่าไอ้คุณคทาเขาจุดไฟเผาทันพอดีไง
ใช่
ใช่
มันเป็นเป็นวิธีวิธีทำลายแมลงอะไรเงี้ยเนาะ
เออ เออ
ก็เลยแบบสามารถแบบยับยั้งไว้ทัน
น่าจะอารมณ์แบบว่าเหมือนวิญญาณแบบมาแบบเออแบบเหมือนไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว
เออมาคุยแหละ
อืม
นะแบบเหมือนไปอยู่ด้วยกันน่ะ
มันมาเหมือนเหมือนมาคุยแล้วก็แบบมาขอโทษที่แบบตอน
ใช่
เออ
นั้นดูแลไม่ดีแล้วก็ปล่อยให้ไปเจอคนอื่นเออประมาณนั้นน่าน่าจะเออเป็นความสัมพันธ์ของสองตัวละคร
เออเลยต้องทำไปเจอคนไม่ดีอะไรเงี้ยเออเหมือนก็ขอโทษกัน อืม
ที่แบบได้เคลียร์กันในแบบวินาทีสุดท้าย
อืมแล้วก็
ใช่
ของช่วงชีวิต
สลาย หายไปพร้อมกันอะไรเงี้ยอืม
เออ นะนะครับโอ้แล้วก็ได้รู้เรื่องราวของคุณคทาอีกนะ อีพี
อ่า
เนี้ยที่แบบเสริมเพิ่มเข้ามาว่าแบบเขานี่คืออยู่มาหลายช่วงอายุคนมากเป็นอมตะ
อืม
ตั้งแต่ปู่ของไตรภพ
ใช
อ่า
อืมใช่
่
ก็แต่พบแบบเด็กอ่ะ
ใช่
<laughs> แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเป็นคำสาป
อืม
อืม
เป็นคำสาปที่ถูกแบบสาปให้เป็นอมตะตลอดไปเพราะว่าเวลาแบบรู้สึกเจ็บปวดแต่ละครั้งอ่ะมันจะรู้สึกเจ็บปวดมากแล้วก็วิธีการตายก็ไม่สามารถที่จะแบบทำให้หลุดพ้นออกไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
วิธีการที่ทำให้หลุดพ้นไม่
ก็คือไม่ตายแหละ
อืม
ตาย
มัน
ใช่มันต้องอยู่
เอาง่าย
มันอยู่แบบเออ
ทรมานไป
ๆเออแต่เหมือนเรารู้สึกว่าจะมีเงื่อนไขปะ
มันมัน
เหมือนเขาต้องเอากลับมาที่พิพิธภัณฑ์ก่อนเที่ยงคืนเลยแหละ
อ่าใช่เพราะว่าปกติเวลาเขาจะกลับมาเขาต้องแบบเหมือนกลับมาที่พิพิธภัณฑ์ก่อนเขาถึงจะฟื้นขึ้นมาอะไรอย่างงี้เออ
สักอย่างหนึ่งใช่ไหม เออเพราะคุณปู่เขาบอกว่าแบบสัญญากับผมได้ไหมว่าจะไม่ยอมตายเพื่อใครอีกใช่ไหม
ใช่
เออ
เออแต่ว่าดันเป็นโดมไงดันเป็นคนที่รู้สึกว่าทำไมเขาช่างเหมือนกับคนคนนั้นเหลือ
วะ
เออเขาถึงบอกไงว่าแสดงว่าครั้งเนี้ยมันสำคัญมาก
เกิน
ใช่ไหม
สินะอะไรเงี้ยถึงแบบยอมแบบแบบจะเสียสละชีวิตแทนอะไรเงี้ยเออ
อืม เออจริงแล้วเราก็แล้วเราก็จะเห็นว่าคุณคทานี่น้ำตาไหลตลอดเลยเนาะเหมือนน้ำตา
ตลอด
อืม
ไหลแบบไม่รู้ตัวด้วยนะ
เออ
ว่าแบบเวลาทุกครั้งที่เห็นโดมใช้พลังหรือแบบมีเอฟเฟกต์
เออหรือพูดถึงโดม
เออ
อะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยเออ
ใช่
เขาจะรู้สึกแบบน้ำตาไหลอารมณ์ด้วยความ
อืมมันมันเป็น
อืมเป็น
แบบเป็นห่วงเป็นใยอ่ะ
ห่วงอืม
ห่วงว่าแบบเหมือนเขาพอใช้พลังเยอะอาจจะแบบเหมือนเขาจะหายไปหรือเขาจะไม่อยู่กับเราแบบ
เออ อืม
ใช่
อืม
เราอุตส่าห์ตามหาเขามาตั้งนานอะไรเงี้ยเออแต่ก็คือยังไม่รู้ว่าแบบชุใช่จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้คือใจมันเชื่อไปแล้วแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเออประมาณนั้นอ่ะเออ
ใช่ ใช่ และอย่างหนึ่งคือมากินผีเสื้อที่แบบเหมือนกินเอ่อดูความทรงจำของของโดมอะเนาะ
อืม
แล้วก็กินเข้าไปแล้วก็ไปนึกถึงได้ความทรงจำมันก็เริ่มแค่วินาทีที่แค่ตื่น
แค่ตรงนั้น
เออตอนตื่น
นอน
เออ
ใช่
ก็อย่างเหมือนที่เราเห็นนะ
เออ
ว่าโดมตื่นนอนมาตรงนั้นแล้วก็เป็นเรื่องราวต่อจากนั้นแต่ว่าก่อนหน้านี้คือหายไปหมด
อ่าก็จะแค่นั้น หายไปหมด
อืม
ยิ่งทำให้แบบเป็นข้อสงสัยว่าเอ้าโดมสรุปคุณเป็นใครเนี่ย
อืม
ใช่
แล้วความทรงจำก่อนหน้านี้ของคุณหายไปไหน
แล้วตอนเปิดต้นเรื่องมาแบบที่ flashback ก็จะมีบอกว่าผมขอเรียกคุณว่าคาถาได้ไหมใช่ไหม
อ่า เออแต่ก็เป็นเสียงของ
อ่าใช่
เออใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนไหนไงไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตอนไหนอะไรเงี้ย
กันนะ เออ
อืม
ถ้าถ้าเป็นก่อนหน้านั้นก็แสดงว่าตัวละครนั้นก็คือเป็นเนี่ยแหละก็คือโดมเนี่ยแหละ
เออ
ก็คือแบบรูปรูปลักษณ์ทุกอย่างเป็นโดมหมดเลยแต่อาจจะไม่ใช่ชื่อโดมหรือเปล่า
อ่ะฮะ เออต้อง
เออ
อาจจะเป็นแบบชาติที่แล้ว <laughs> อะไรอย่างงี้
แบบชาติมาเกิดเงี้ยหรอ
เออแบบว่าเหมือนแบบเพราะว่าคุณคาถาเขาไม่ตายไงแต่มีแต่ตัวโดมที่เหมือนจะต้องตายแล้วก็เกิดใหม่อ่ะ
อืม ใช่
get feel ว่า
เออ get feel get
อื ม
เออ
feel แต่ว่าทำไมเกิดใหม่ต้องมาเกิดแบบความทรงจำวินาทีตรงนั้นไงวินาทีที่แบบตื่นนอนก่อนหน้านี้ก็คือความทรงจำ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้เราพูดถึงตัวละครของโดมไอความทรงจำมันไม่เกี่ยวเออแต่หมายถึงว่า
ไม่มี อ่า อ่าอ่า
flashback ตรงนั้นอะคือเราไม่รู้มันคือช่วงเวลาไหนอ่ะคือตอนนี้เราเชื่อไปแล้วว่าเหมือนเขามาเกิดใหม่ไม่รู้
อ่าใช่
เออ
เหมือนเป็นความทรงจำที่ไม่ใช่ชาติเนี้ยเอาง่ายๆ
เออเออนึกออกนึกออก
เหมือนอาจจะเป็นแบบความทรงจำตอนของคุณคทาเมื่อตอนชาติก่อน
ชาติก่อน
เออแต่คุณคทาคืออยู่มาตลอดเอา
อืม ใช่ใช่
เออเป็นอมตะไม่
ง่ายๆเออ
ใช่
ตายประมาณนั้นแหละเออแต่ว่าโดมนี่คือไม่รู้ว่ายังไง
เออประมาณนั้น เออ
เออนี่เป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบทิ้งเอาไว้
ตอนแรกอะเราอะคิดว่าเหมือนแบบว่าก่อนหน้านี้โดมอาจจะแบบคนละร่าง
อืม
อืม
อะไรเงี้ยเออ
อืม
แต่อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าจะเป็นร่างเดียวกันนะ
ประมาณนั้น เพราะว่าเสียงแบบเสียงเดิม
เสียง
เออ
อะไรเงี้
เดียวกัน
ก็เสียงของกันน่ะแต่ไม่รู้ว่าในชาติก่อนนี่คือชื่ออะไรอ๋ออาจจะชื่อจันปะที่เขาเรียกจัน
ยเออ เออ เออที่เขาเรียกจันแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อ่าเออ
เออเออต้องไปรอดูแล้วกันอันนี้ก็เป็น
เออ
recap ของใน อี พี สามนะก็เข้ามานี่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อใน
เออ
อี พี สี่ เดี๋ยวก็ไปพูดคุยกันอีกทีนึงเพราะรู้สึกว่าจากตัวอย่างจะโยนไปที่ของอาถรรพ์ชิ้นใหม่
อือฮึ
อืม
เออที่เกี่ยวกับลูกแก้วปริศนา ใครจับปุ๊บโอ้โหมันละลายหายไปเลย
ไฟไหม้แต่ว่า
อืม
เออ
เงื่อนไขของการไฟไหม้อ่ะคืออะไรหรือ
มันจะมีอะไรบ้าง
ใช่
เปล่าอะไรอย่างนี้เออ
เออก็ต้องไปรอดูกันนะครับโหตัวอย่างตอนต่อไปคือน่าดูสุด
สนุก
คือตัวแปรค่อยๆมาเรื่อยๆ
ๆมีตัวละครล่าสุดนะที่แบบ
ใช่
เออ
ว่าคุณสายป่านรับบทมาอีกแล้วแล้วก็คือไอ้สัญลักษณ์อันนั้นก็คือไม่ใช่สรุปมันคือไม่ใช่สัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์กันใช่ไหม
ของพิพิธภัณฑ์เออน่าจะเป็น
อืม
เออ
สถานที่หนึ่ง
สถานที่หนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวของ
ออโต้
ออโต้
อ่า
พูดว่านายท่านเหมือนตอนที่จะเหมือนจะเอาหินมา
มาคืนเออ
มาคืน
ใช่เออนายท่าน
เขาเรียกว่านายท่านแล้วก็คิดว่าน่าจะเรียกเออคุณสายป่านที่รับ
สปา
เออจะกลับมาต้องรอดู
บทนี่แหละ ว่าแบบเออมันคืออะไรสถานที่นั้นคืออะไรเออ
ว่าเป็นยังไงเออ อ่า โอเคทุกคนแต่ว่าเบื้องต้นเราได้ทำการไปกดพอสหยุดและปรับความเร็วคลิปวิดีโอเป็น ศูนย์จุดสองห้า เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะไขข้อข้องใจว่าสรุปภารกิจที่สำคัญที่ไอ้เจ้าไอ้หินนั้นน่ะมันจะพูดกับโดมอ่ะมันคืออะไร
อ่าฮะคืออะไรเออ
ก็คือพระเจ้าองค์ใหม่
เออ
อืม
ภาษาอังกฤษก็คือ New God แต่เขาใช้เป็นแบบตัวเลขมาแทนนะอย่างเก้า
New God เออ ตัวเลข
ใช่
ก็แทนตัว G ฮะ
อ่า
New ก็อาจจะเป็น
ตัว E แทนเลขสามอ่าใช่
N I เอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอ่านกันพักนึงนะ
อืม
อืม
สรุปมันคืออะไรเพราะว่าเขามีการสลับ
สลับ
สลับตำแหน่ง
ตำแหน่ง
อักษรตำแหน่ง
ของตัวอักษรเออ
เอ่อตอนแรก
เออ
<laughs> อะไรอะไรงอกงอกใหม่งานงอกอะไรก็ไม่รู้
นี่อาจนี่อาจเป็นอะไรว่าจ้าง
พระเจ้างานงอก
ว่าจ้างคืออ่านยากมากแต่ว่าได้ข้อสรุปแล้วคือ
อะไรสักอย่าง เออ
อ่า
พระเจ้าองค์ใหม่หรือว่า New God ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นภารกิจที่แบบที่คุณโดมต้องทำ
อืม
หรือเปล่าหรือยังไง
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเสียงนั้นที่พูดมาเป็นมันคือของจริงไหม
เออ
เออ
มันคือภารกิจจริงๆไหมหรือแค่เป็นแค่หินก้อนนั้นที่แบบ
เออ
เป็นแบบแค่ครอบงำแล้วก็พยายามจะคุย
อืม เออ
อืม
อะไรอย่างนี้เออ
หรือเปล่าหรืออาจจะแบบว่าแค่แบบเฟกเฟกข้อมูลขึ้นมาเพื่อปั่นทางด้านของโดมหรือเปล่าคือไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เปิดมาเนี่ยมีปมใหม่มาแล้วเพราะ
อ่
ใช่
ว่า
า
เหมือนเป็นร่างของโดมคือน้องกันเหมือนเข้ามาอยู่ในร่างของน้องบูมที่รับบทเป็นโดมเหมือนกัน
ใช่ อืม
เออ
ก็คือโดยในคืนนั้นเหมือนตัวตอนที่จิ๊บโทรมา happy birthday
เบอร์เดย์
อยู่เฉยมันก็มีดาวตก
เออ
ตกมา
อืม
เออแล้วก็ปุ๊บเหมือนร่างจากน้องบูมก็กลายเป็นน้องกัน
ใช่
เออแต่ว่าเหมือนจิ๊บพอมาทำงานเหมือนจิ๊บก็ยังเห็นว่าเป็นเพื่อนตัวเองอยู่
อืม
ใช่
เหมือนมันเปลี่ยนไป
ใช่
เป็นเป็น
มัน
หมดเลย
เหมือนเปลี่ยนภาพลักษณ์เป็น
เปลี่ยน
เออ
น้องกันหมดเลยอ่ะ
แต่มีคนหนึ่งที่รู้ก็คือแม่หมอที่อยู่ห้อง
อืม
ห้องข้างเขา
ข้าง
อืม
เห็นเหตุการณ์เนาะ
เออเขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าหลังจากดาวตกคนนั้นคนในห้องเนี่ยก็ไม่ใช่คนเดิมเออ
ใช่
เออเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง
แล้วเราก็เห็นเป็นเงาดำๆทุกครั้งที่เวลาเหมือนตัวของน้องกันเนี่ย
ใช้พลังเออ
ใช้แบบว่าพยายามนึก
จะนึกจะนึก
เรื่องอดีต
นึกเรื่องอดีตแต่ว่าก็จะเป็นเงาดำขึ้นมาเราให้รู้ว่าเงาดำๆอันนั้นอ่ะก็คือน้องบูมเออ
ใช่ โดมอืม
อืม
โดมอ่ะบูอ่ะต้องพูดไง
โดมตัวจริงใช่ไหมน้องบูม
โดมตัวจริง
โดนตัว
เออ
เออ
จริงโดนตัวจริง
โดมตัวจริงที่เหมือนกำลังถูกกักขังอยู่
ใช่
ณที่ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้เออ
อ่า เออแล้วทุกวันนี้ก็ยังถูกกักขังอยู่นะ
ใช่น่าสงสารเขาเหมือนกันนะที่
ใช่ อืม
ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยอะ
เขาบอกว่าเขาอยากออกมาเออ
ปล่อยได้แบบปล่อยปล่อยผมไปทีอะไรอย่างเงี้ย
เออปล่อยผมออกมาทีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอย่างตัวของน้องกันที่เข้ามาใหม่ก็ไม่มีความทรงจำอะไร
ใช่
อะไร
รู้แล้วก็ตื่นมาโดยที่รู้ว่าตัวเอง
มาจากไหนเออ
มาจากไหนเป็นใครต้องมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออเธอยังจำตอนนั้นได้ไหมที่ตอนหนึ่งหรือตอนสองมั้งที่
อืม
จิ๊บคุยกับโดมที่เป็นร่างน้องกันที่
อืมอืม
ที่พูดถึงเรื่องว่า
อีพีสอง อีพี สอง
มึงเคยบอกกู
ว่าให้ทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดใช่ไหม
อ่ะ เออแล้วตอนนั้นที่เราคุยว่าที่แต่เราตีความไปอีกแบบนึงว่า
เออ อืมอืมอืม
อืม
แบบอ่ะอาจจะแบบจิ๊บอาจจะคิดอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนมึงเคยเป็นแบบนี้มึงเปลี่ยนไปเออ
เออไม่เปลี่ยนไป
เออ
ใช่
ก็ได้ข้อไขข้อสงสัยแล้ว
ก็ได้ได้เออไขข้อสงสัยแล้ว
ก็คือโดมในร่างน้องกันเนี่ยไม่รู้เรื่อง
คือคนละคนไม่รู้
ใช่ไม่รู้
คือคนละ
เรื่อง
เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คนไม่รู้เรื่องเลยว่าก่อนอันนี้กูพูดอะไรออกไปแต่ว่ามันเป็นมันเป็นร่างของโดมในร่างของน้องบูมที่พูดสิ่งนั้นกับจิ๊บ
อืม
เออแต่เหมือนแบบว่ากิจวัตรประจำวันที่ต้องไปทำงานร้านกาแฟอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเหมือนมันยังอยู่
ออกมา เออ มันยัง
ใช่
มันยังมีความอยู่ครึ่ง
อยู่
เออมันเหมือนมันมีความทรงจำอยู่อ่ะเออ
หนึ่ง เออยังรู้อยู่ว่าจะต้องไปทำอะไรไปเจอใครแต่แค่แบบว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์คนนี้เป็นยังไงไม่รู้ไม่รู้
ใช่ ไม่รู้
คือคือก่อนหน้านี้เนี่ยโดมเขาเคยทำร้านกาแฟอยู่แล้วถูกต้องไหม
เลย เออ
ใช่
แล้วกำลังจะพาจิ๊บไปเข้าไปทำพอจิ๊บพูดว่าทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้อ่ะใช่ปะ
ใช่
เหมือนเหมือนจิ๊บอะทำไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วเหมือนแบบ
แต่อันนั้นน่ะเรา ทำไปแล้วสักพักแล้วบอกว่า
อ๋อไม่ใช่
ว่าไม่อยาก
ไม่ใช่ตัว
อ่
ทำอืม
เองไม่อยากทำอะไรเงี้ย
า โอเค แต่ว่าไอความทรงจำอันนี้มันยังอยู่ก็คือกิจวัตรประจำวัน
เออ มันเหมือนมันเป็นเสี้ยวเออที่แบบว่าเหมือนต้องทำอะไรรู้ว่าต้องทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยแต่แค่แบบถ้านึกไปหลังจากก่อนหน้านี้คือนึกไม่ออก
ใช่ใช่ใช่ นึกไม่ออก
อืม
เออแค่นั้นเองเออ
โอ้เอาจริงอันนี้กลายเป็นปมหลักที่แบบอยากรู้
ใช
ใช่เพราะตอน
่
เลยนะ
ดูก็คิดว่ามันเหมือนประโยคใน อี พี สองที่มันคุยกันเลยว่าทำไมตัวโดมมาเปลี่ยนไป
เออใช่ไหม
ก็เพราะว่ามันเป็นช่วงกับที่โดนสลับตัว
เออ
สลับพอดี
โดมยึดร่างพอดีเออ
อ่าถ้าแบบว่าเอาเดาๆนะเพราะว่าหินมันมาจากนอกโลกใช่ไหมเราเมื่อกี้เราก็เหมือนพูดไปแล้วว่าแบบว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นตต่างดาว
อ่าใช่ อ่าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเพราะว่าเหมือนดาวตกเนี้ยมันตกมาเราก็คิดว่าอีหินนั้นอ่ะก็คือดาวตกอันนั้นหรือเปล่าวันนั้นอ่ะที่ตกมา
อืมอืมเพราะว่ามันสีเดียวกัน
ใช่เพราะมันสีเดียวกัน
ไม่ก็อาจจะเป็นเศษเสี้ยว
เออเออที่แบบตกมา
หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อาจจะอ่ะแบบอันเดียวกันที่แบบสามารถสื่อสารกับตัวของโดมที่เป็นน้องกันรับบทได้
อ่า
เออ
โดมจะเรียกโดมตัวปลอมก็ไม่ได้บอก
เรียกโดนไปร่างน้องกันละกันขอเรียก
บอก เออ
เออโดม
ง่ายๆละกันเอาตัว
เออ
ร่างกันโดมร่าง
ที่คนเข้าใจก่อน
โดมในร่างกันเอออะไรเงี้
บูมอ่ะ
เออ
ยที่แบบว่าเหมือนสามารถไอเนี่ยมันสื่อสารได้ไงมันก็เลยมีความสงสัยว่าเอ๊ะหรือมันจะเกี่ยวกับวันนั้นที่ดาวตกลงมาอะไรอย่างนี้เพื่อตัวของโดมของกันเนี่ยก็คือเหมือนโดนส่งมาทำภารกิจถ้าแบบเอาคิด
สื่อสารได้ อืม
เออ
ถ้ามันเป็นในเวนั้นจริงๆเออก็คือเหมือน
อ่า
ใช่
โดนส่งมาทำภารกิจนั่นเองเออ
เออเนี่ยเนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งที่แบบน่าติดตาม
แต่ภารกิจที่บอกว่านิวกอนเนี่ยคืออะไรใคร
อืมพระเจ้าองค์ใหม่
ใครคือพระเจ้าองค์ใหม่
เออ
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 แล้วทำยังไงถึงจะได้พระเจ้าองค์ใหม่
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อันนี้ต้องแบบติดตามจริง
อ่ะเราพูดถึง point ของหินจากนอกโลกกัน
อ่า
ๆเอ่อก็คือเป็นเหมือนเป็นเก็บเหมือนพลังอาถรรพ์เก็บไว้ในนั้นพลังความมืดใครผู้ใดที่ไปจับแตะต้องมันเนี่ยก็จะถึงเหมือนแบบว่า
หน่อยเออ อ่า
เอาด้านมืดออก
ถูกพลัง
เอาด้านมืด
มาใช่
เอาออกมา
ออกมาแล้วก็แบบทำลาย
ฆ่าคน
เออแบบทำลายสิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่แบบว่าตัวเองแบบว่าอาจจะไม่ชอบหรือเกลียดหรือ
ใช่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ออโต้อะฆ่าคนทั้งหมดเลย
แล้วก็ หมดเลย
อืม
ในโรงยิม
แต่แต่แบบค่อนข้างช็อกเหมือนกันเนาะเหมือนแบบตอนแรกคิดว่าจะฆ่าแค่แบบว่าสี่คนที่เราเห็นตอน
อืม
อืม
แรกใช่ปะ
อ่า
พอจังหวะที่กล้องวงจรปิดเดินกลับเข้าไปในโรงยิมกูกูแบบ
เออก็คือทั้งหมด
อืมทั้งหมดเลยนะ
ก็คือเพราะเพราะตอนก่อนตอนปาร์ตี้ทุกคนอ่ะคือมันแกล้งออโต้หมด
ใช่
อ่
เลยไง
เพราะทุกคนแบบว่าเหมือนรับน้องอะไรเงี้ยแต่จะมี
า
ใช่
ตัวของเจเองที่เขาอาจจะแบบเห็นใจเพื่อนนิดนึงเขาก็จะแบบเฮ้ยพอแล้วอะไร
อ่าไม่ไม่ไม่อยากให้เออพอแล้ว
อืม
เงี้ยนู่นนี่นั่นเหมือนก็แบบเป็นซีนที่น้องเดินหนีออกมาข้างนอกเนาะสองคนนั้นเพื่อนก็แอบถ่ายแล้วก็เห็นว่าเออไปจับอันนี้ปุ๊บเจก็โดนคนแรกเลยแต่
อะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
ใช่
เจเนี่ย
ร่างยังอยู่
ไม่โดนเออไม่โดน
ก็คือร่างไม่หาย
ไม่โดนเผาเหมือน
ตายนะ
เหมือนแค่
คนอื่น
ตาย
โดนทำให้สลบเฉยๆ
เออ
แต่แต่รู้สึกว่าเหมือนเขาตายแล้ว
อืม
เขาบอกเขาตาย
เขาตายแล้ว
อ๋อเหรอ
เออเขาบอกเขา
ตายแล้ว
อ๋อเออใช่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 ตายแล้วตายแล้ว
ตายเออ
แต่ร่างยังอยู่แต่ว่าคนอื่นนะร่างอะถูกทำให้หายไปหมดเลยแล้วทีเนี้ยไอ
เออ
ร่างของเจก็อาจจะได้รับพลังจากฝั่งของหินมาอีกทีแล้ว
หินอืม
เออก็เลยเหมือนฟื้นคืนชีพขึ้นมาอะไรอย่างงี้เพราะว่าตัวเองยังไม่ได้แบบร่างยังไม่สลายไปอะไรเงี้ย
ไม่ฟื้นคืนชีพ เออ เออประมาณนั้น
เราก็แบบว่าตอนนั้นที่เดินกลับเข้าไปก็แบบเนาะเออก็เหมือนแบบแก้แค้นแหละ
อือหือ
เออ
ก็ไล่เหมือนแบบเผาทั้งหมดทุกคน
เออ
รวมทั้งน้องคนนั้นที่กำลังจะโดน
น้องผู้หญิงใช่ไหม
เออกำลังจะโดนเกมแบบว่า
น้องเออน้องผู้หญิง
ตอนแรกฉันคิดว่าจะช่วยซะอีกเห็นมองหน้า
เออ เออ ใช่สรุปน้องลุกขึ้น
ใช่
ตาย
มาอ้าวตาย
เพราะว่าไอ้น้องผู้หญิงอะก็แกล้งลุมแกล้งออโต้เหมือน
เออตอนแรก
เออตอนแรกเหมือน
กันใช่เรา
เออ
กันก็
ลืมนึกไปตรงนี้
เออก็เลยตายหมดเลยนะแต่ว่าไอตอนจังหวะที่ออโต้กลับมาที่พิพิธภัณฑ์อันนั้นอ่ะ
อืม
อืม
อ่า
คืออันนั้นเหมือนเขาจะมาทำตามปฏิบัติภารกิจแล้วเพื่อมาหานายท่านถูกปะ
เออรู้สึกเหมือนเขาอะพยายามจะเอามา
เออจะมา
เออจะเอาหิน
คืน
เมื่อคืนแล้วก็เออ
มาให้
เออจะเอามา
อย่างนี้
เออ
ให้เออ
แต่ว่าฝั่งของเจเนี่ยคือเหมือนอยากได้พลังตรงนั้นมา
พลังอ่า
เออใช่
เพื่อ สนองนี้ตัวเองบางอย่างไม่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ
เออ ครอบงำแบบว่าอยากได้มีมีพลังอะมันมี
เออครอบงำอ่ะ
ใช่ใช่
พลังอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ได้จะเกี่ยวกับการที่ต้องมาแบบติดต่อกับนายท่านหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
อืมเพราะว่าเราก็สังเกตว่าพอน้องเอามาปุ๊บมันมีสัญลักษณ์ที่ตรงข้อมือที่เป็น
เอ อ
อืม
รูปเหมือนที่สถานที่นั้นที่เราเห็น
ตอนแรก ที่เป็นพระจันทร์แล้วก็มีดอกบัวอยู่ข้างบน
อาจารย์เออมีมีดอกบัวอยู่ตรง
ดอกบัว
คล้ายๆนะอ่า
กลางใช่
เราก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์รัตติกาล
เออ
แต่จริงเอามันไม่ใช่นี่หว่า
แต่พอมานั่งนึกก็แบบว่าเออแล้วพิพิธภัณฑ์รัตติกาลเขาจะมีสัญลักษณ์นั้นได้ไงวะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
อืม
เออ
คือเป็นคือเป็นสถานที่ใหม่พร้อมกับตัวละครใหม่
เออ ใหม่เออ
ไม่เออ
แบบปังแบบสับฉันว่าข้างหลังนะเพราะว่าการที่แบบว่าเอาคุณสายป่านมารับบทเนี่ย
อ่า
บทมันต้องแบบ
เนาะ
อืม
อืม
แต่รู้แล้วว่าบทน่าจะมาใหญ่อยู่
อืม
ใช่เพราะจังหวะ
ใช่
เออ
แค่ละเอียดนะแค่มานั่งมองดูภาพปุ๊บแล้วก็ยิ้มแบบอือหือมาค่อนข้างที่จะแบบ
เออ หรือว่าเขาเนี่ยจะมาจากนอกโลกเหมือนกันหรือเปล่า
เออ อ้าวอาจจะเป็นนิวก็อดก็ได้องค์ใหม่หรือเปล่าพระเจ้า
เออ
อืม
เออต้องรอดูกันแต่ว่าตอนท้ายสุดมันมี flashback
อืม
กลับไปนู้นแต่สมัย
จอสอหนึ่งแปดเท่าไหร่นะ
เออหนึ่งแปดเท่า
จำไม่
เออจำ
ไหร่
ได้ก
ได้ละ
เออ็
คือแบบสมัยแบบเก่ามากแล้ว
ซึ่งเราคิดว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะมันเหมือนเป็นเหตุการณ์อาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคโรคระบาดอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าเห็นศพแบบลอยตามน้ำเพราะว่าเหมือนเราเคยดูละครเรื่องผ่านๆมาแบบว่าช่วงที่โรคระบาดเออศพเขาก็เหมือนแบบศพก็จะแบบเนี้ยลอยน้ำอะไร
โรคระบาดใช่ไหมอันนี้คือคาดเดาไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ อ่า ย้อนยุคย้อนยุคเนาะเออ
ใช่
อย่างเงี้ยเออ
เออประมาณนั้นแต่ว่าคนที่ลอยมากับเรือเนี่ยก็คือโดมแต่ว่ามันการแต่งตัวมันเป็นโดมโดมแบบยุคใหม่อ่ะ
อ่า
ใช่เพราะ
ใส่
มัน
ว่ามันมี
หมวก
มันมีหมวกที่เป็นยุคแบบยุคใหม่ซึ่ง
หมวกเออ
เออ
เหมือนแบบมาจากอนาคต
ใช่
เออแต่ว่าคุณคาถาการแต่งตัวเป็นสมัยก่อน
เออ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วบวกกับที่เขาเรียกจันด้วยจันเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นชื่อของคนในยุคแบบยุคเก่า
เออ อ่าก็อาจจะแบบว่าจริงๆอาจจะเจอมาเกือบทุกยุคเลยหรือเปล่าเออ
ๆเออ โอ้
เออ
แต่
อืม
แบบ
ฉันสงสัยจริงนะ
แบบเหมือนเอาง่ายเหมือนโดมอ่ะโดนส่งมาทำมาช่วยมาทำภารกิจอะไรบางอย่างแบบในแต่ละครั้ง
อัน
ส่ง
อ่ะ
แต่ละครั้งใช่ไหม
มาแล้วแบบหมดอายุไขพอหมดอายุไขส่งดวงคนใหม่มาอีกมาอีก
เออ เออแล้วก็ปุ๊บ เออเดี๋ยวส่งมาใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนี้คือการคาดเดาการคาดเดา
เออแต่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงเหมือนกัน
เออ เหมือนช่วงนั้นอาจเป็นโรคระบาดอาจจะแบบเออส่งมาช่วย
อาจนะ
รู้เปล่าช่วงโรคระบาดอะไรอย่างงี้
เออ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
คือการคาดเดาคือการคาดเดา
เพราะว่าเอาจริงๆปมเยอะทุกคน
อืม
มันไม่เคลียร์หรอกในตอนเนี้ยได้เราได้แต่เพียงแค่แบบคาดการณ์แล้วก็คาดเดาวิเคราะห์ไปตามที่เราแบบดูมา
เยอะ เออ เออ
ว่าจะแบบเป็นไปไหนได้บ้างแต่
ใช่เพราะว่าเรื่องเขาก็ต้องเล่าไล่เล่าเรื่องของของอาถรรพ์ไปให้เรื่อยๆจนครบอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
เออ
แต่สนุกมาก
สนุกสนุก
ดูมาสี่ตอนคือแบบไม่ผิดหวังสักตอนรู้สึกว่า
อืมแล้วตอนนี้เปิดตัวน้องนักแสดงใหม่ด้วยอีก
ใช
อ่าชื่อน้องอะไรนะ
สองค่น น้องจาว่ากับน้อง
จาว่ากับน้องอิน
กับ
อินดี้อินดี้
น้องอินดี้
ดี
นี่เคยร้องเพลงประกอบไปเวอร์ซ่า
อ่า
อ่าอุ๊ยแอบคาดหวังนะจะมีซีรีส์สองคนนี้ในอนาคตหรือเปล่า
ใช่ อืม เฮ้ยแต่น้องโอเคนะน้องแสดงดีเลย
ก็ในอนาคต ก็ในอนาคต
แสดงดีเนาะ
ใช่
ก็อาจจะได้เห็นผลงานน้องๆเพิ่มเติม
เออ อ่ะต้องรอดูต้องรอดู
แล้วก็แล้วก็พวินนะ ขอบท
วอนเดี๋ยวก่อน
ขอบทตัวดีให้หน่อยสักเรื่อง
เธอต้องวอน จี เอ็ม ก่อน
จี เอ็ม คะขอบท ตัวดีให้พวินสักหนึ่งเรื่อง
เอาจริงว่าตั้งแต่ช่วงหลังมาแทบไม่เห็นแล้วตัวละครแบบดีๆที่แบบว่าน้องพวินจะได้รับบทอ่ะส่วนมากจะเป็นแบบตัวร้ายซะซะเยอะเลย
เล่นแต่ตัวร้าย เออ
แต่ว่าแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะก็
อืม
อาจจะเหมาะสม
อ่
ใช่เหมาะ
อะไรอย่าง
า
สม
นี้เออ
น้องแสดงได้ถึงบทบาท
ใช่ศักยภาพแสดง
อ่ะฮะ
เออเลยเห็นว่าเธอเหมาะสม
ถึง
เออก็บทบาทแบบนี้เออ
กับบทตัวละครตัวร้าย
ใช่
อะไรอย่างนี้เออ
เออแต่ก็ได้แต่วิงวอนว่าจะมีสักเรื่องให้น้องได้
เออ จะด่าก็ด่าไม่เต็มปากอ่ะ
เอออาจจะจะมีตอนนั้นเรื่องหนึ่งไงแล้วแต่ดาวไง
อ่าใช่
อ่า
ก็ยังแบบน่ารักน่ารักอยู่เอออะไรอย่างงี้นะครับเอาไปรอดูกันต่อแล้วก็ทุกคนใน
น่ารักน่ารัก
อี พี หน้าแล้วกันโอ้โหว่าเรื่องราวนี่แบบจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วใน
อ่ะฮะ
session กับซีรีส์เรื่อง Midnight Museum พิพิธภัณฑ์รัตติกาลใน อี พี ที่ สาม แล้วก็ อี พี ที่ สี่ นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ